โอเคไปจังเลย กินเราสร้าง เอาเลยพ่อใหญ่เลย ให้พ่อเวทนะ
ดูฮะมีเป็นนี่ครับ
ตอกนะขึ้นมามั่ง
นี่ครับก็ สภาพเดิมจะอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับ ไม่เคยเห็นก็ต้องดูครับไม่เคยเห็น
ผ่านมาบ่เนี่ย
นะครับ
ฮะ
จะขยับ
ผมยังว่าอยู่นี่ผม
เป็นวิธีการย้าย
เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ
ขยับ บ้านดีดบ้าน ย้ายเล้า นะครับ เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็น นวัตกรรมที่แบบ นะฮะ ไม่ยากนะฮะ เนี่ยครับ นี่ครับก็จะมี จอบเสียมมีเหล็ก มีลอก นะครับ ที่น่าสนใจมากนะครับในส่วนนี้นะในการ ขยับ ขั้นตอนนี้ก็ อยู่กับการรื้อที่ว่ามันติดกับตัวบ้านอยู่นะแต่รื้อเสร็จเขาก็จะทำกรรมวิธี นะครับในส่วนนี้เพื่อจะย้าย นะ เนี่ยครับ อุปกรณ์ก็มีประมาณนี้ครับอันนี้ต้นแรกนะต้นแรก นะครับดู น่าสนใจครับ ไปดูนี่ครับ ทีมงานก็กำลังทำนะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะย้าย
เอาซื้อสูบไหมนะ20 บาท
กี่ปีตาเนี่ยอ่ะ
73
อายุตาเนี่ย73 ปี
ประมาณ30เลย
อันนี้
ไป
เขาเรียกว่ายุ้งข้าวนะครับ
ได้อยู่
ยุ้งข้าวก็อายุประมาณสักกี่ปีตา
ประมาณ30ได้อยู่
สร้างยุ้งข้าวมานี้30 ปีนะแต่เราจะขยับออกมาเพื่อจะขยายที่จอดรถจอดอะไร เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไง นะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเตรียมนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ นะครับ
เดี๋ยวเขาไปหาติดเม็ดคือเขาก่อนจะเอาข้าวอีกล่ะ
เม็ด เติมจะได้ครับ
อันนี้คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อสุภชัย
สุภชัยนะครับ
ครับ
นี่ก็คือเป็นหัวหน้าชุดนะชื่อทีมงานว่าอะไรพี่ นี่ให้นามบัตรพร้อม ทำอยู่ในเขตไหนพี่
<laughs> อยู่ทั่วไปครับไปทุกที่
ครับ
ลพบุรีก็เคยไป
ครับ
สระแก้ว ไปทั่วเลย
แต่ก่อนที่ยังไม่มีโรคร้ายนี้ประมาณนี้
ยังไม่มีโควิด ยังไม่มีโควิด
ก็คือรับทำทั่วอาณาจักร
ใช่
ถ้าราคาได้ก็ไป
ราคาได้ก็ไป
ถ้าอย่างหลังเนี้ยราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ผมเริ่มต้นอยู่ที่ 4,500 ครับผมทำอยู่ 4,500
4,500 คือลักษณะที่เราจะย้ายมาเป็นลักษณะยังไงพี่
อ๋อเดี๋ยวมันจะมีล้ออยู่เดี๋ยวก็ขึ้นปั๊บจะใส่ล้อแล้วก็
คือเราขยับมา
ใช่ลากมันเลย
ลากมา
ครับอันนี้ก็แต่หลังนี้บ้านขึ้นเปลี่ยนเสาตัวนี้ ครับ
แต่หลังนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้คือเป็นการขยับ
ครับ ใช่อันนี้ขยับ
ทำมากี่ปีแล้วพี่
ผมทำมา20 กว่าปีแล้วเริ่มทำงานตั้งแต่ปี 2540อ่ะ
ครับ
<laughs> เนี่ยผมเริ่มทำ
คือทำอาชีพนี้อย่างเดียวเลย
ใช่ก็ทำนาแหละแล้วตอนนี้ก็เราก็เสริมไปใช่ไหมเพราะตอนนี้เราก็อยู่บ้าน
ครับผมครับ
ช่วงที่รถขนดินได้นะเราจะทำทุกวัน
ครับ
จาก เดือน ธันวานะจากธันวามาถึงเมษาเนี่ยทุกวันเลย
คือช่วงหน้าแล้ง
ใช่
แต่หน้าฝนนี่ก็งาน
หน้าฝนเราก็บางๆหน่อยเพราะว่าส่วนมากเขาจะไม่ค่อยดีดหน้าฝนกัน
ครับ ครับ
มันยุบ
มันบ่ยุบดอกแต่ว่าเขาบ่มีดินใส่ มึงขยับมานี่ บังฮะมึงลงมา เข้าข้างใน เห็นหรอ มาข้างข้างใส่ไม้เฮาเลยเอาละหำ ใส่ รัง เอาแต่มันตั้มประตูพื้นอ่ะ ตอกเลย ไงตู้ฮะ ซ้ายอ่ะ
โอ้แปลกกันขาว
เออว่า
ยังเก็บของก็ยังถอยเข้ามา ทีดอกเดียวก็พอแล้วมัน
ดอกเดียวบ่ได้ตีหลาย ดอกเดียวก็พอดอก
ละ
ตาไร เดี๋ยวนี้
เนี่ยแต่ละเนี่ย
มันบ่มีกับพี่เอ้ย
ใส่งัดใส่จำ
ไป
ว้าว
เดียวแล้วนะ หมุนหมุนหมุน เร็วเร็วเร็วสิได้ใส่ลอยให้เขาลง ครับ
เอาหัวไปเลย
โอ้ยอร่อยไหม
เอาได้ยังได้ยัง อาเมนทั้งแค่เองทั้งนาปัดทั้ง
ปัดเถอะปัดอ่ะ
โอ้นี่ มันขึ้นพร้อมกันมันยัง
เยี่ยมเลย เยี่ยม
เรื่องเยี่ยมเยี่ยม เนี่ย ไอ้ที่เนี่ย
เอาทั้งนี้นาปัดทั้งนี้
เอาลงไป
แล้ว
เรื่องเยี่ยมที่ แม่มึง เนี่ยที่
เออทั้งนี้
จะไปนู่นเลย
ทั้งนี้แล้ว นั่น นี่ผมพูดอีกปะเนี่ย
เดี๋ยวท่านไปเลยท่าน ยาวเลยยาวไปยาวไป
เออ
จอดได้มั้ย มันดังแน่อยู่
มันบ่อ่อนบ่
อันนี้คือขั้นตอนอะไรพี่ที่ใส่
ฮะ
เล็ก
นี่คือ
ห้องบ่
รางเพื่อที่จะ
โอ้มันบ่อ่อนบ่
เป็นราง
นั่นแล้วมันบ่อ่อนไว้ละเขื่อน
เป็นรางคือจะขับเคลื่อนเนาะ
ใช่
เออ
จะขับเคลื่อน
ล้อยังไม่มาเนี่ยล้อหำล้อมา
เอาเราไปใช้ไหม
เออนี่คือล้อ
มีล้อด้วยมีรางดี
ใครขโมยแล้วเราไปหมก
เนี่ยเสาตั้งเนี่ย
เออให้เล็กกันไปแล้วนะ
เอาเสาขึ้นมาตั้งอยู่มั้ง ไม่เงาไม่ค่อยดีหรอกครับ
เป็นวิธี แบบถามว่าโบราณไหมก็โบราณนะ
ครับโบราณอยู่
โบราณนิด
สมัยแต่ก่อนทำมาประมาณกี่ปีแล้วคุณพี่
เอา20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีการันตีนะฮะ
ฮะ
เป็นอาชีพเสริมเนาะเพราะอาชีพหลักก็ทำไร่ทำนา
ใช่
น่าจะมา
ทำไรทำนา
ประมาณจะถึง
อันนี้ก็จะเป็น
20 ล้านเลย
อ่ะเฮ้ย
ที่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ก็คือเป็นชาวบ้านนะชาวบ้านละแวกเดียวกันนั่นแหละ นะครับที่มา
เฮ้ย
นี่มาดูนี่ใส่คุณพี่ใส่ล้อ
ไป ครับเนี่ย
นี่ล้อแบบนี้แต่ถ้าสมัยใหม่นี่เขาเอาเป็นเครนยกเลยใช่ไหมพี่
เคนไม่ได้หรอก
อ๋อ
ถ้าเคนยก ยกเคลื่อนที่
โอ้ยเขียนบ่อยู่แล้วเธอนี่
ถ้าอย่างเงี้ย
เขียน
นั่นละ เนี่ย
การย้ายนี่ราคาขึ้นอยู่กับ ระยะทางไหมพี่
ก็อยู่ที่ระยะทางอยู่ที่เราตกลงกันได้
ครับ
ครับบางทีอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยทำเป็นหมื่นก็มีนะ
ครับ
อยู่ที่เราจะตกลงกัน
อยู่ที่ สถานที่
ใช่
ความยากง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่คุณพี่ทำได้ทุกสถานการณ์
ทำได้ทุกสถานการณ์ครับ
ทุกอย่าง ติด
ขนาดน้ำเนี่ยน้ำขนาดเนี้ย
ครับ
ผมยังดึงมาแล้ว
นะครับคุณพี่อะไรนะเรียกง่าย
สุภชัย ช่างโกกช่างโกก
ๆช่างโกกนะฮะ ลืมสอบถามอายุคุณพี่กี่ปีแล้วฮะ
ตอนนี้48 ปี
48 ปีคือทำมากว่า20 ปีแล้ว
ใช่
ทำย้ายอย่างเงี้ยแหละใครมีใครว่าจ้างเว้นจากการทำนาทำอะไรเสร็จก็ทำอาชีพเสริมอย่างนี้
ใช่ ใช่ ไป ครับ ไปทุกที่
แต่ช่วงนี้ก็รับทำใน หมู่บ้านเขา
ช่วงนี้เรารับทำในระแวกบ้านเรานี่แหละ
ครับ
จะไม่อยากออกไปข้างนอก
เพราะว่าก็กังวลกันนะแต่ว่า
<laughs> ใช่ครับ ยังไงไอเราทำงานกลับไป แม่บ้านที่บ้านยังไปอาบน้ำล้างมือก่อน
ครับ ก็คือก็ยังรัดกุมอยู่แต่ในส่วนนี้
ใช่ ครับ
เราก็ทำอย่างนี้นะครับช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าเราก็อยู่ในละแวกหมู่บ้านเดียวกัน
ครับ ครับ
นะครับ
มันจะทำ
ก็อยู่ในส่วนนี้ก็เด็กๆก็ให้
คนในบ้านหมด
ครับ
ครับ
อย่างนี้ก็คือน้องๆก็อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ช่วยกันตลอดนะฮะ ตอนนี้
เขาต่อคือกลิ้งได้ ไปลงไหนก็ได้หมด ผมไม่เห็นตกใจเลยวะ
เอ้ยมึงจะมาเบียดข่อยกันนี่เลย
เฮ้ยไอ้รถข้างล่างใช่ไหมเนาะ แล้วอะไรทำมาแล้วรู้ เนี่ย ไอ้รุดได้เนี่ยว่ะ แต่ตอนต้องเตือนเด้อพอต้องหักเราวันเปิดจอม เราดูตัวนี้ เฮ้ยคนโอนที่เลยไหน พ่อไหน ไปมาพอนักเลย โอ้ย ไปมาฮุก
มันใหญ่แล้วก็ได้
เอ๊ะเขามีว่านี่เม็ดเขา เขาแบบ เอาสูงกับไงวะ เขาเอามาในอาหาร
ไม่
นี่เอาแป้นนี่เฮ้ย
ไม่อย่าง
แป้นทางนี่
สาม
แล้วก็เห็นว่าเขาที่เขาถ่ายออกนะ
โอ้เสาผูกเอาหนาหา ไผ่ที่แบก
ตัวนี้นะฮะ ไปแล้วประมาณ
โอ้
2 เมตรนะครับขยับไปแล้วครับ
ไม่ได้ใส่เป็นคนใส่
ว่าใส่คือตัด
ว้ามึงเอาตัดกันของหรอ
เอาตัดสอง
เป้าหมายก็อยู่
ก็เปลี่ยนเสา
พวกเราจะเอาเสาหน่ะมาใส่
เอาเด้
เสาหน่ะ ถอดแล้ว
มันหนักกันยังวะ
เสาปูน
เสาปูนอยู่มันหนักกันยังวะ
มันกระทั่งที่เอาไว้เฮ็ดหยัง เอาไว้เสียเอาไว้เฮ็ดหยัง
โอ้ไม่เฮ็ดของ โอ้ไอ้ต้นนี้ก็ซื้อเสาใหม่ไม่เป็นหยัง
โอ้ย
โอ้ยเสานั่นน่ะคุณเอาไปเฮ็ดเทิบคุณน่ะเสาเราโอ้เสาเฮือนเอาไปเฮ็ดเทิบคุณน่ะ คุณต่อไปเฮ็ดของขั้วเพิ่น
บอกมึงว่าติดต่อหาหยังอยู่ กูบอกว่าไอ้เฮ็ดของแอ้ของนี่บอกว่าติดต่ออยู่เฮ็ดหยัง จักว่า มึงจักว่า
คุณดูก็จะจับอยู่
มึงจักว่าเท่าไหร่กูจะ
เกี่ยวเลยหัวกันร้อยสองร้อยเอง
วันที่แล้วมันก็ซื้อ073 037วันนี้ซื้อได้037ออก073จับตัวทั้งล่างทั้งบนเออทั้งหน้าทั้งหลังเลยไหนไปเดียว ที่หลังคนมาสิ
ถือว่าเสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะฮะ
มึงขับเจ้าเลยอ่ะกูมี
ผู้ใหญ่เจ้าผู้ใหญ่ละ
ได้ อ่อนผู้ใหญ่เจ้ อ่อนผู้ใหญ่เจ้